ลองน้ำอ่ะเบิ่งดู เฮ้ยกันบ่งามก็ได้บ่ได้ น้ำ
ตะเวนนี่นะ
<coughs>
ปิดมาพี่ได้ไหม
น้ำ
ถ่ายวิดีโอได้เนี่ย
เอ้ยบ่มีน้ำตาแดงน้ำแดงยัง
ถ่ายวิดีโอเนี่ย
วิดีโอติ
ผมก็
ไปได้แล้ว
ผมก็ปั่นไปลูก
ป้าพุ่นน่ะเฮือนเนาะบ่งามเนาะนี่พุ่นน่ะ
นี่นะตะเวนตกนี้กันอยู่
ป้าพุ่นน่ะอยู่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 พุ่นกับพุ่นน่ะ
เดียวหนึ่งมันนี่นี่พอดีละ
เจ้าอยู่ไส
ไปวันยามไป
ป้า
แล้วแล้วแล้ว
โอ้แม่ล้างโถ
แล้วแล้ว
นั่งนั่งนี่นะเราก็ตายที่ลงนี้ไปดีนะ
แล้วทายแล้วทาย
โทรโทรก็ได้
กินไปได้แล้ว
เร็วเร็วไปกินอยู่เฮือนม่อนพุ่นไหมเออเฮือนจะถอนพุ่นไหม
เออเห็นใครก็ได้เนี่ย เจ้าอยู่อ่ะ
อืม
เออ
บ่อยู่แล้วบัดนี้บ่ให้เพชรมา
ตะเวนนี่นะเอาตะเวนลงนิดนึงก็ใช่
ประวนไปอยู่กับลุงวันโอ้
งามอ่ะ
เออมาประวนมา
เออ
นางแม่ประวน
บ่อยากให้มันเปลี่ยนเลย
เออนั่งรถใช่ นักกีฬาขาอ่อนละ นั่งแม่
พุ่นน่ะเด็กน้อยเต้นพุ่นน่ะมันเข้าเสียงแล้วอ่ะ
กีฬาขาอ่อนเรานักกีฬา มันตะเวนนี่นะมันตอนนี่นะตะเวนนี่มัน มาเลย
ยกโป๊ะยกโป๊ะ
ลงติ๊กต็อกของบ้านแล้ว
อ๋อมือนี้มือมือนั้นได้มือนี้บ่ บ่ได้อันนั้น มือบังเอิญเด้ออันนี้น่ะ
<laughs> บ่ได้ตั้งใจเนาะ
เอ้ยเอ้ย เอ้ย
<laughs>
เออ
ได้ลุงพรมาตัวว่าคนนี้แล้วมัน
แต่ก็ยืนประวัติฮู้ว่าเรายืนเอ้ยบักต้นวะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไปบ้านไปบ้าน
เจ้านี่ว่าเป็นบักต้นอยู่ลุงหัว
แม่นแล้วว่ะ
เรา
บ่
แล้วมา
พอกิน
เจ้าเอาอันเอาข้าเจ้าไปให้ป่าต้นเราพวงให้เอาไว้
ให้ว่าบักเตย <laughs>
ไปรอ ไปหน้อย
จ้าทิวทัศน์เนาะ งามงาม ก็วิวเนี่ยก็งามเลย ป้าถูกนำบ่สมใจ
เออสอนเด็ดอันนี้เนี่ย
เออนะเฮ็ดสินี่
ยังไม่ได้เห็นอันนี้เป็นเอาตาเวน มันเดียวนึงพอดีนะ
จะว่ากัน
มันมันมันเจอตาเวน
บ่ขนาดก็ซื้อเป็นเป็นปนป้องแล้วยกไปเอ่อ
เอ้ยกินบ่ได้แล้วไปฮอดเฮือนกันไปเฮือนกัน
เล่นฝันนี้
เย็นไปนำอันรถก็ได้ มือกลองพุ่นน่ะมือกลองอ่ะ
เอออย่าง
น้อยเบี้ยวน้อยน้อย
ได้ละ เนี่ย มาเกเซียวกันไหมเกเซียวกันปัญญาปัญญา เออเอาโยนไปพุ่นโยนไปพุ่นไป ครับเสื้อผมหน่อยให้ดิ เอ้ย
เต้นได้แม่ถ่ายวิดีโอได้ใช่ปะ ส่งให้แดงเบิ่ง พอเขาหอมไม่ส่งให้แดงเบิ่งนะ เด้อ พอเขาหอมส่งมามิสเจอให้เรานี่อืม คนมือกล้องคนมือกล้อง เอาละ อายกับหัวเนี่ยอายกับหัวนี่อ้าวหดอายเดียว อ้าว happy happy birthday อันเอ้ยแล้วอ่ะ มื้อนี้วันเกิดอันหลานสาวเด้
เออ
หลานสาวเขาหอมมื้อนี้นะมาฉลอง
Happy birthday อ่ากันเจ้าตัวมาเทคักแล้วเนาะ
เออ คันมีขนมนี่เราเอาเทียนใส่แล้วเป่าแม่นี่แล้วเสียวิดีโอคอลนี่อันนั้น จะเท่หรอวะเออวิดีโอคอล Happy birthday เด้อสิ
เออ เฮ็ดมันตึกเด้อ
เออเอา เอาเอา
เรื่อง
เย็นล้วนก่อน กูเมารถลบอันนี้ขี่ไป
เออสบายแล้ว เมาเมาแล้วเมาเบียร์โอ้ เมาเบียร์แล้ววันนี้ นี่จะเมาแล้ว
เสื้อเสื้อของอายอ่ะ
เดี๋ยวถ่ายรูปพอเด้อ
เออเนี่ยวันนี้ มือกล้องเราบ่เห็นถ่ายไหม
ลองมาเซลฟี่ไหม ไอ้แม่ไปไอ้ไทยพอไหม
ถ่ายสามครบวันแม่ถ่ายถ่ายขนมพอแม่
ท่านกับพอไหม
ส่งให้เอื้อยเอ้ย
ไปทางนี้ผักมันเด็ด
ฉันเล
ว่า
ย
ทางนี้แห่งงามทางนี้
น่ะ
ทางนี้ปานว่าปานมีที่เลย
<laughs>
มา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 ทางนี้
เดี๋ยวไปนั่ง
ป้าคือว่าข้าวว่าข้าวเนาะลงน้ำเสีย คือว่าข้าวข้าวๆเฮ็ดอันลวงนั่นได้แม่เออ
อ้าว อยู่บ่ได้มามาขมอนนี่แหละ
แล้วเรายำมาพี่แม่ยำมาแม่
ได้แล้วสำนีเนาะ
มานำไหมน่ะสะอาดดีพอทีนี้
นี่น่ะ
ประวันก็มานั่งพี่เจ้าต้องตะเวนก็มาพี่ ถ้าเราหลับตะเวนเลยบอก
เฮ็ดมันไม่เลย
เออรับตะเวนเลยรับตะเวนเลย
บ่หลับบ่ได้บ่เห็นเราโอ้
บ่เห็นอยู่เห็นอยู่นี่ นี่
เรื่องอะไรเนี่ย
คนลึกลับยาเยอะ น่าค้นหา
ได้เว้ย
มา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 ใครฮุบมาใคร
ป้าเหือนเพิ่นว่างามๆเหือนมัน
เนาะ
อืม
เราต้องเฮ็ดอัน
เฮ็ดอันนี้ท่องเที่ยวนี่โอ้
เออ
มันเทื่ออันบ่อนอันเหือนพักซะมั้ง
เนี่ยตะเวนตกแล้วมันได้เสียงมัน
เนาะ
จำนี้แล้วค่ะ
มื้อนี้มาเล่นกับน้องๆน้องสาว
เออมันนอนเล่นอยู่นี่เรา
น้องสาวน้องเคยหลานพุ่นน่ะ
เออเอาแม่เลยตอนนี้แม่
ว้า เถอะๆพุ่นน่ะ น่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะอายมึงดู พุ่นน่ะเย็นคักขนาดเลยมื้อนี้
ไม่ใช่ก็มักนอนน้ำนะ
ว้าโถ
ค่ะค่ะเต
จะสู้เด้อใหญ่มานี่ สาวแล่นนำเป็นแถวเลย
ข้างล่างเนาะ ขนาดข้างล่างมันไก่เนาะ มันคือแต่มันคือบ่ซีแม่นแกงนุ่มนี่
เนาะ
แค่มันที่มันหินได้มันหินได้เขาจะว่า
มัน
มาอยู่เศร้าเลยเนาะ
ถามมันสวยว่าอยู่ที่ไรที่เราบ่สู้เลย
เออช่วยเด้อ ช่วยว่าอยู่ไสว่าสิ
นี่เลยแล้ว
ปั่นคอปเตอร์ มาที่กระทรวงใจในถอนบ่อยู่แต่เฮือนเด้
เออเมียนเลยเนาะเป็นภาษา
เออ มาซะ
เราไปจะเรียนได้อยู่แล้ว
เปลี่ยนบรรยากาศ
ถ้ามือหนึ่งก็อีเป็นบาอุ้ย
นี่
อยู่เดียวว่า
อยู่ผู้เดียวระวังแนวคิดเพิ่นว่า
ตายแล้วว่ะ ออกออกเข้าเข้าออกเข้าเข้าโอ้ ตาย
นี่บ่เปิดเพลงงั้นบอด
เมื่อยเด้บัดน่ะ
มันมีฮอนเดนเนาะวันนี้เนาะ
อืม
ไปข้างนอกว่ะ ลูกก็บ่อยู่ว่าไปดิ้นนั่นเด้
อืม
อยู่ก็เงา
ได้
จะไปเงินกูก็มีนะว่ากูมีเงินเต็มท้องอยู่นะว่ะ
ผมมาเพิ่นพาไป
เนาะ
เลี้ยงเบียร์แก้วหนึ่ง
อืมอีก้อนเงินไว้จ่ายละลาด้วยว่ะ
ประวันนั่งไหมประวัน
เลี้ยง เลี้ยงเบียร์กับอันแก้วหนึ่ง
นั่งเลยนะ แม่นเลยวะเมาหนึ่งก็แล้ว
<laughs> เมาหนึ่ง
ถ้าเป็นโรคซึมเศร้าเนาะ
เออแม่น
ไหน นี่ล่ะค่อยว่าตะเวนตกแล้วมันงาม
เนาะ
เมื่อกี้มันตองแสงแล้วมันบ่งาม เขานั่งอยู่เลยดิ
อืม เขาเต้นโอ้เด็กหน่อยนะ
เออ
เต้นได้
เอาเอาเอาเต้นเต้น
ลองฟังละลองฟังละ
เออเอาเอา สลองอันมันเกิดล้านมื้อเนี่ยเต้นนี่นี่ไอ้ไอ้คอปเตอร์ก็เต้นนี่
สลอง เออสลองมันเกิดอันพ่อหอมพ่อหอมมาเนี่ย
นี่เต้นนี่มื้อเนี่ย ให้เด็กน้อยก็พอดีเสียเสียบเขาเลยโอ้ ฉัน
ฉันก็รอ
ก็รอ
อย่างมีจุดหมา
อย่างมีจุดหมาย
เนี่ยใจเข่งเสียเข่ง
ย
เรากินเบียร์แล้วก็ม่วงกินเบียร์แล้วก็ม่วง
แต่ไม่มีใคร
สร้างว่างมา
ให้ใจ
เตะอีฟอดเสียเส้นกันเตะอีฟอด
ฉันเปลี่ยนไปแน่นอน เอามาเย็นนี่ก็ดีกว่าเนาะ
กันแนวนั้นโอ้เงียนสนี่กันเหี่ยวพร้อมเงียนสนี่เหี่ยวพร้อม
โอ้ไปเจอไอ้เพชรเหล่าฟ้าว
ทางนี้แหงคัก
เรา อันนี้ไปเลยให้เพชรละมา
เอามือกำได้ไหมมือกำได้ไหม
เออ เธอใจอ่อน
คุณน่ะทางนี้แหงคักหน่อย นี่น่ะ เมาฟัก
โอ้บ่คักอ่ะ
เออก็กินแจกนี่
อืมจะถอนไม่ถอน
นี่ นี่น่ะแหงแจ้งนี่
เพียงเธอรักฉัน นานเท่าไร
อันนั้นวงวงวงมนนั้นก็ได้
จะถอนไม่ถอน
ให้จะถอนจับแม่ปะเนี่ย
อืม
วงมนนั้นก็ได้จะถอน
แต่ใจโอ้ยยันอีเมงตุกไม่เมาแล้ว
<laughs> มาพี่ไม่ถอนมาเข้าพี่ดู
นี่น่ะ
อืม
แห่งฟังนี่แห่งแห่งคักนี่นั่น
อืม
ว่าอะไรนึงไปที่ซ้อนเลยที่
น่ะเออ
เลยเออ
เนาะ
ก็ดี เนี่ยน่ะ เอามือเมาเหล้า
มันมืด
มือเปียก นี่มันว่ามันก็รู้สึกเลยมือเปียกกับว่าได้ เอาลานมาเข้าได้ไหม
ฮะ แก่เข้าไป อืม
ไม่ได้มาขอเบียร์ที่เบียร์เจ้าน่ะ เบียร์เจ้าขอเบียร์
ไปอดเอาไปกินเงินจะถอนเอา
เออไม่ต่อเหินใช่ต่อเหินใช่ น้องเพลงนะ
เราให้เพชรหมามันถอนไปเป็น
อ่าเอกว่า จ้ะ
กุกกีหล่อท่าอยู่หั่น ไปเลยไปเฮือนก่อนเราให้เพชรหมา เห็นยังกินหูหรอวะ
อันกินงัวไปกินแล้วก็แล้ว
เสียนยัง
กินงัวนี่
เมีย
มีแล้วปะ
ปิ้งปิ้งกินก็แซ่บ
กินงัว
มีอันจักจั่นเรามาตำแจ่วบ่อันนั้นเรามาตำแจ่วอ่ะ อย่าให้เรา
เบิดว่าเป็นซีมดู
มีแม่มโตให้ได้หน่อย
เออมาเออน้อยแซ่บก็เอา
เอามาปิ้งเนาะ
เจ็บไหมน่ะ
ปิ้งให้ปิ้งสองอันนี่เด้
ไม่อยากแนบ
แต่ว่าอันแต่ว่ามันอันจะแข็งโพดวันนี้นะ มันก็ไปต้องเป็นทางนั้นโอ้ย
บ่คันนี้คันนั้นเราน้อยคันนั้นเราเอ้ยไปเหือนเลยให้เพชรเอามา
เอออยู่อันนั้นก็มี
น่ะมันเราอัน
ก็ได้แต่แบบปันหอด
บ่ได้ให้เราเถอะ
เออนั่นก็ลืม
อืมสิ
น่ะก็ยากกันก็บ่กิน <laughs> ห้องเราลงมาสว่าบัดนั้นน่ะ
เอ้ยน้ำแดงแล้วก็แล้วเลย
ห้องไอ้เคยลงมาเด้อพอดนเราบ่ได้สร้างสรรค์กันหั่นน่ะ
อันนี้มันทิศเด่นเนาะ
เฮ
น้อยนะงามได้น้อยเออเห็นเลย
้
งามนะ
น้อยผู้งามกันหมู่
เออ
สาวละ
เออมีน้ำแดงบ่มีอ่ะจะเพิ่นน้ำแดงมา
มีเทเห็นปะอะไร
เอาไป จะชื่อเห็นเลยเยอะ
โอ้ยเอา
น้องแดกกันน้องแดกกัน
เอ้ย